สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shock Station นะครับ และสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวหลอนๆเนี่ยมาฝากให้กับคุณผู้ฟังที่น่ารักของผมเนี่ยได้ฟังกันก่อนเข้านอนอีกเช่นเคยนะครับและทุกๆค่ำคืนของวันศุกร์แบบนี้นะครับเราก็อยู่กันในช่วงของตำนานหลอนฮะซึ่งในช่วงของตำนานหลอนเนี่ยจะเป็นการที่ผมนะครับเอาประวัติผีตนต่างๆนะฮะหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยเอามาเล่าให้กับคุณผู้ฟังเนี่ยได้ฟังฮะคุณผู้ฟังเนี่ยจะได้รู้ว่าผีตนนั้นหรือว่าสถานที่ที่นั้นเนี่ยมันมีที่ไปที่มาแล้วก็ประวัติความเป็นมายังไงนะครับ และตำนานที่ผมจะนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังเนี่ยได้ฟังกันในวันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่ากลัวมากๆเลยนะฮะเพราะว่าตำนานนี้เนี่ยเขาก็ได้พูดถึงกันมานานหลายรุ่นเลยนะครับเรียกได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนที่เขาเจอเรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าให้กับหลานๆฟังนะฮะและตำนานของผียายจันเนี่ยก็ดังมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยรู้ประวัติเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องฟังให้จบเลยนะครับส่วนท่านไหนที่เคยฟังแล้วเนี่ยก็สามารถฟังได้อีกนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับฟังนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะฮะหรือว่าชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าจะให้ดีเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะถ้าทำอะไรทุกอย่างครบแล้วเนี่ยก็ ไปฟังกันเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันได้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับในจังหวัดนครสวรรค์นะฮะซึ่งคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นเนี่ยก็เป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับและเขาเนี่ยก็ได้เอาเรื่องนี้เนี่ยเล่าต่อๆกันมานะครับว่า ต้องย้อนกลับไปนะครับในสมัยที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ยังไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยก็ได้มีการพัฒนาไปตามยุคตามสมัยนะครับเรียกได้ว่าไฟฟ้าก็เข้าแล้วมีถนนที่กว้างพอที่จะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกกันได้แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจุดกำเนิดของผียายจันเนี่ยต้องย้อนกลับไปในสมัยก่อนเลยนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างจะทุรกันดารสักหน่อยนะครับเรียกได้ว่าถนนเนี่ยก็เป็นถนนที่ไม่ค่อยดีฮะไฟฟ้าเนี่ยก็ไม่เข้าเลยครับและถนนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมันก็ยังแคบอีกด้วยซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยสมัยก่อนนะมันก็ไม่ค่อยมีบ้านคนสักเท่าไหร่นะครับคือแบบบ้านเนี่ยมันจะน้อยมากๆเลยนะฮะและคนในหมู่บ้านนั้นนะส่วนมากก็จะมีอาชีพแบบว่าขายปลาบ้างขายไก่บ้างอะไรแบบนี้นะฮะเรียกได้ว่าขายประทังชีวิตกันไปวันๆนะครับแต่มันจะมีบ้านอยู่หลังนึงครับซึ่งบ้านหลังเนี้ยมันจะเป็นบ้านที่ใหญ่โตกว่าบ้านหลังอื่นเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นบ้านของคนมีตังเลยก็ว่าได้ฮะคือบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็จะใหญ่โตกว่าบ้านหลังอื่นนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันยังตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ที่ปากซอยอีกด้วยฮะเรียกได้ว่าถ้าใครจะเข้ามาในซอยนี้เนี่ยต้องผ่านบ้านหลังนี้ก่อนเป็นหลังแรกๆเลยนะครับ และด้วยความที่มันเป็นบ้านที่หลังใหญ่โตมากๆเลยนะฮะ แล้วบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยก็เลยได้ทำการปลูกต้นไม้ไว้ครับ แบบว่าปลูกพวกผลไม้พวกอะไรแบบนี้เอาไว้กินนะฮะ ซึ่งเจ้าของบ้านหลังนั้นเนี่ยก็จะเป็นยายแก่ๆคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ายายจันนะฮะ ยายจันเนี่ยเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนมีฐานะในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ฮะ แต่ติดตรงที่ว่าแกเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียวฮะ จริงๆแล้วเนี่ยลูกหลานแกเนี่ยมีนะ แต่ว่าลูกหลานแกเนี่ยจะไม่ค่อยมาดูแลแกสักเท่าไหร่นะครับ และในทุกๆวันเนี่ยในกิจวัตรของยายจันเนี่ยที่จะต้องทำเป็นประจำเลยเนี่ยก็คือ ทุกๆเช้าเนี่ยแกจะต้องตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็จะสำรวจข้าวของด้วยนะฮะว่าในข้าวของที่มีอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยมันมีอะไรที่หายไปบ้างหรือเปล่าพอแกสำรวจว่ามันไม่มีอะไรหายนะแกก็จะมาคอยดูผลไม้ที่แกปลูกไว้อยู่ในบ้านนะครับ ว่ามันมีต้นไหนเนี่ยผลของมันเนี่ยได้หายไปบ้างนะฮะ ซึ่งแกเนี่ยก็จะทำแบบนี้อยู่ทุกวันเป็นประจำนะครับ และสิ่งที่แกชอบทำมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือ แกเนี่ยชอบนั่งอยู่บนบ้านนะครับ ต้องบอกว่าบ้านของแกเนี่ยเป็นบ้านไม้2ชั้นนะฮะ คือจะชอบนั่งอยู่บนบ้านเพื่อที่จะมองจากบนบ้านเนี่ยลงมาว่า มีใครมาขโมยของที่บ้านหรือเปล่านะครับ ซึ่งคนที่อยู่ในหมู่บ้านแถวนั้นเนี่ยเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นแกเนี่ยนั่งอยู่บน หน้าต่างของชั้น2เนี่ยเป็นประจำเลยนะครับ จนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็เห็นว่ายายจันเนี่ยชอบทำแบบนี้เป็นประจำเนี่ยก็เริ่มที่จะเคยชินนะฮะ และแกเนี่ยก็จะนั่งแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ จนเวลาเนี่ยมันก็ล่วงเลยไปเวลาค่ำๆเนี่ยแกก็จะเข้านอน พอแกเข้านอนเนี่ยก็จะมีคนเนี่ยที่ชอบมาขโมยผลไม้แกเนี่ยซึ่งแกเนี่ยก็รู้นะว่ามีคนเนี่ยชอบมาขโมยของตอนที่แกเนี่ยนอนหลับ แต่ด้วยความที่ยายจันเนี่ยแกก็ไม่ได้เป็นคนที่จิตใจร้ายกาจอะไรนะฮะ ซึ่งแกก็รู้ว่ามีคนเนี่ยมาขโมยผลไม้นั่นแหละ แต่แกเนี่ยก็ปล่อยไปนะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกขโมยพวกนั้นนะฮะ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งฮะ ชาวบ้านเนี่ยเขาสังเกตว่ายายจันเนี่ยไม่ได้มานั่งที่บนหน้าต่างชั้น2เพื่อที่จะมอง ทรัพย์สมบัติของแกแล้วอ่ะ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยวัน2วันเนี่ยแกก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนะฮะ ก็คิดว่ายายจันเนี่ยแกคงจะไม่สบาย จนกระทั่งมันนานวันเข้าเนี่ยก็เลยให้คนเนี่ยเข้าไปดูว่ายายจันเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยส่งคนไปดูฮะ ปรากฏว่าพอคนในหมู่บ้านเนี่ยได้เข้าไปที่บ้านของยายจันเนี่ยก็ได้ไปเคาะประตูปัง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 แล้วก็เรียกยายจันยายจันยายจันเป็นอะไรหรือเปล่าปัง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 ก็เคาะประตูเพื่อที่จะเรียกยายจันนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีเสียงยายจันเนี่ยตอบกลับมาแต่อย่างใดนะฮะ ชาวบ้านเนี่ยก็เลยลงขันกันว่าเดี๋ยวเราจะพังประตูเข้าไปเลยก็แล้วกัน ก็ช่วยกันทำงัดประตูปึงปังปึงปังปึงปังจนประตูเนี่ยมันหลุดออกมานะครับ และในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังเดินเข้าไปที่บ้านยายจันนะฮะ ก็ได้พบว่ายายจันเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านนะฮะ และในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังตกใจว่ายายจันเป็นอะไรตายเนี่ย ก็สังเกตเศษกระดาษใบหนึ่งครับที่มันวางอยู่ข้างๆยายจันเนี่ย ก็เลยหยิบขึ้นมาดูฮะ ซึ่งในเศษกระดาษอันนั้นเนี่ยมันเขียนข้อความว่า สมบัติของกูใครห้ามแตะต้อง ลูกหลานก็ห้ามมองมือไม้ห้ามจับแม้แต่ตอนกูตายเป็นผีอีเฒ่ากูจะคอยเฝ้าสมบัติของกูไอ้อีตนใดเข้ามายุ่มย่ามกูจะตามฆ่าหลอกหลอนมันทั้งโคตร และอย่างที่ผมได้บอกไปว่าตอนยายจันเนี่ยแกมีชีวิตอยู่เนี่ยลูกหลานเนี่ยก็จะไม่ค่อยมาเยี่ยมยายจันนะฮะแต่พอรู้ว่ายายจันเนี่ยกำลังใกล้จะตายเนี่ยลูกหลานก็แห่กันมาเยี่ยมนะฮะว่าซื้อนู่นซื้อนี่ให้กินอะไรอย่างเงี้ยจนยายจันเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะฮะก็มีทนายความมาเนี่ยเพื่อที่จะมาหาพินัยกรรมของยายจันเนี่ยว่าจะยกสมบัติให้ใครนะครับก็ปรากฏว่าในขณะที่เข้าไปหาในบ้านเนี่ยก็ไปเจอเศษกระดาษอยู่ใบหนึ่งฮะซึ่งเหมือนว่าจะเป็นพินัยกรรมนะครับ ทางทนายเนี่ยก็เลยเอากระดาษอันนั้นเนี่ยขึ้นมาอ่านนะฮะก็เห็นเป็นกระดาษใบหนึ่งเก่าๆเลยนะครับที่เขียนข้อความประมาณว่า กูยายจันเจ้าของบ้านของทุกอย่างในที่ดินนี้มีลูกหลานกว่า10คนแต่ไม่เคยสามารถพึ่งพาใครได้ตอนที่กูมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่เคยเข้ามาเยี่ยมเยือนแต่พอกูใกล้จะตายเนี่ยกลับเข้ามาหากูเมื่อใดที่กูตายเนี่ยอย่าได้เข้ามาเหยียบบ้านกูเป็นอันขาดสมบัติกูกูก็จะไม่ให้ใครได้ทั้งนั้นกูจะอยู่ดูแลเอง และหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปนะฮะบ้านของยายจันเนี่ยก็ถูกล็อกกุญแจแน่นหนาเรียกได้ว่าเป็นการปิดตายบ้านยายจันไปเลยนะครับแต่ว่าความน่ากลัวเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นที่ตรงนี้เลยนะฮะหลังจากที่ยายจันแกตายแล้วเนี่ยทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยแกก็จะต้องเดินผ่านหน้าบ้านของยายจันเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าบ้านของยายจันเนี่ยจะอยู่ที่ปากซอยใช่ไหมครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะคือใครที่เดินผ่านหน้าบ้านยายจันเนี่ยจะต้องเดินผ่านหรือว่าวิ่งผ่านหน้าบ้านยายจันให้เร็วที่สุดเลยนะฮะเพราะว่ามันเคยมีเรื่องเล่าว่าหลังจากที่ยายจันเนี่ยได้ตายไปแล้วนะฮะคนที่เขาไปทำงานแล้วก็กลับดึกๆดื่นๆเนี่ยเขาก็จะเดินผ่านหน้าบ้านยายจันนะฮะและระหว่างที่เดินผ่านหน้าบ้านยายจันเนี่ยก็จะมองเข้าไปที่บ้านของยายจันนะฮะแล้วบางคนที่มองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่ายายจันเนี่ยนั่งอยู่บนที่หน้าต่างชั้น2ของบ้านนะฮะหรือบางทีเนี่ยก็จะชอบนั่งอยู่บนต้นมะม่วงที่ตัวเองเนี่ยปลูกนะครับและถ้าใครที่เงยหน้ามองเข้าไปที่บ้านของยายจันเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเดินผ่านแล้วหันหน้าไปมองบ้านยายจันเนี่ยถ้าเห็นว่ายายจันนั่งอยู่บนต้นมะม่วงหรือว่านั่งอยู่ตรงหน้าต่างของบ้านเนี่ยยายจันเนี่ยก็จะชี้หน้าแล้วก็ด่ากราดนะครับว่า มึงจะมาขโมยของกูใช่ไหมมึงไปไกลๆบ้านกูเลยนะ จนเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้ดังไปภายในหมู่บ้านเป็นอย่างมากเลยนะฮะจนเรียกได้ว่าไม่มีใครที่จะกล้ากลับบ้านในเวลาค่ำคืนเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ผ่านไปได้สักระยะหนึ่งนะฮะมันก็เรื่องราวเนี่ยมันก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับจนมันมีอยู่วันหนึ่งฮะมันก็ได้มีซาเล้งเก่าๆครับประมาณสัก 4-5 คันเนี่ยก็มาจอดรับส่งคนที่หน้าปากซอยนะครับเพราะว่าคนที่เขากลับบ้านดึกๆดื่นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยเดินเข้าซอยกันแล้วนะฮะจะเรียกรถซาเล้งเนี่ย ขับพาไปส่งในซอยนะครับและซาเล้งกลุ่มนี้เนี่ยก็มาจากต่างซอยกันต่างที่กันนะครับแล้วก็เข้ามารวมตัวกันเพื่อที่จะหาเงินนะครับและระหว่างที่มาทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านของยายจันมาก่อนนะครับคนขับซาเล้งพวกนั้นเนี่ยก็เลยขับรถรับส่งคนที่อยู่ในซอยในหมู่บ้านเนี่ยก็ขับรถกันไปเรื่อยๆนะฮะจนมีซาเล้งคนหนึ่งเนี่ยแกอดสงสัยไม่ได้ครับก็เลยเอ่ยถามกับคนในหมู่บ้านว่า พี่ไอ้บ้านที่อยู่ตรงหน้าปากซอยหลังใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นบ้านของใครเหรอคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นบ้านของยายจันแต่ว่ายายจันเนี่ยแกเสียไปแล้วแหละ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วพี่ถามทำไมอ่ะ คนขับซาเล้งเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อเปล่าผมเห็นว่าบ้านมันหลังใหญ่ดีผมก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นบ้านของใครซึ่งในใจของซาเล้งคนนั้นเนี่ยก็ได้วางแผนไว้แล้วนะครับว่าเฮ้ยในเมื่อบ้านมันไม่มีคนอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปขโมยผลไม้ดีกว่าก็คิดในใจนะครับว่าถ้าไปส่งลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะขับออกมาเพื่อที่จะไปขโมยของในบ้านยายจันนะครับ และหลังจากที่ซาเล้งเนี่ยก็ส่งลูกค้าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ขี่รถย้อนออกมาทางหน้าปากซอยนะฮะก็เลยจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านยายจันฮะแล้วก็ได้มองเข้าไปในบ้านยายจันนะครับแล้วก็นึกในใจว่าโอ้โหขนาดยายจันเนี่ยแกตายไปตั้งนานแล้วนะบ้านแกเนี่ยยังดูใหม่อยู่เลยแบบว่ามันยังไม่โทรมลงเลยจากเดิมอ่ะแกก็แบบถ้าได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ได้คงจะดีแต่แกก็ไม่ได้คิดอะไรการใหญ่ขนาดนั้นนะฮะแกแค่เอาวันนี้เนี่ยขอผลไม้ไปกินสักหน่อยก็แล้วกันก็คิดได้อย่างนั้นเนี่ยก็ลงจากซาเล้งฮะแล้วก็ปีนกำแพงบ้านของยายจันเข้าไปฮะและระหว่างที่กำลังปีนกำแพงเข้าไปเนี่ย ก็เห็นว่า ในบ้านเนี่ยมันก็มีต้นมะม่วงต้นอะไรแบบนี้นะฮะก็พยายามเล็งว่าจะเอาลูกไหนดีนะครับในขณะที่กำลังเล็งว่าจะเอาลูกไหนอยู่นั้นน่ะ แกเนี่ยได้เห็นอะไรบางอย่างอยู่บนต้นมะม่วงฮะซึ่งแกก็เห็นว่าเฮ้ยอะไรวะแกก็พยายามที่จะเพ่งมองดูนะครับปรากฏว่าแกก็จ้องมองฮะจนโฟกัสได้ว่าสิ่งที่แกเห็นเนี่ยมันคือหญิงชราคนหนึ่งครับที่นั่งอยู่บนต้นไม้ฮะซึ่งแกเนี่ยก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของยายจันมาก่อนนะครับแต่แกเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยว่าไอ้คนที่นั่งอยู่บนต้นไม้เนี่ยมันต้องเป็นยายจันแน่ๆเพราะยายคนไหนหรือว่าหญิงชราคนไหนเนี่ยจะมานั่งอยู่บริเวณต้นมะม่วงเวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มซึ่งพอแกเห็นแบบนั้นเนี่ยแกก็ตกใจฮะแกเนี่ยก็เลยกระโดดลงมาจากไอ้กำแพงบ้านของยายจันนะฮะแล้วก็ส่งเสียงร้องโวยวายแล้วก็ตะโกนไปทั่วทั้งซอยว่าผีหลอกผีหลอกอะไรเงี้ยแกก็เลยทิ้งซาเล้งของแกไว้ที่หน้าบ้านยายจันเลยนะฮะและในขณะที่แกกำลังวิ่งหนียายจันอยู่เนี่ยเสียงยายจันเนี่ยก็ดังก้องหูแกนะครับทำให้หูของแกเนี่ยไม่สามารถได้ยินเสียงอื่นเลยนะครับนอกจากเสียงยายจันอย่างเดียวฮะและเสียงที่ยายจันเนี่ยได้พูดกับไอ้คนขับซาเล้งคนนี้ก็เป็นประมาณว่า มึงจะมาขโมยของกูเหรอ มึงจะมาขโมยของกูใช่ไหมกูไม่ให้มึงหรอกนะมึงไปไกลๆเลยพูดซ้ำๆแบบนี้เนี่ยจนไอ้ซาเล้งคนนั้นเนี่ยวิ่งออกมาข้างนอกได้นะครับแล้วก็วิ่งกลับบ้านไปเลยนะฮะ จนรุ่งเช้าเนี่ยซาเล้งคนนั้นเนี่ยก็จะเดินทางมาเอารถซาเล้งของแกนะครับที่จอดไว้ที่หน้าบ้านยายจันเมื่อคืนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านยายจันนะครับก็ต้องแปลกใจครับเพราะว่า รถซาเล้งของแกเนี่ย มันไม่อยู่หน้าบ้านยายจันฮะแกก็พยายามมองซ้ายมองขวานะครับว่าเฮ้ยใครมันขโมยรถซาเล้งเราไปหรือเปล่าวะก็เลยมองซ้ายมองขวาแล้วก็ต้องไปสะดุดอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งครับก็คือรถซาเล้งของแกฮะซึ่งแกเนี่ยก็เห็นแล้วรถซาเล้งเนี่ยมันจอดอยู่แต่ว่า มันจอดอยู่ในบริเวณบ้านของยายจันฮะซึ่งหน้าบ้านของยายจันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับประตูบ้านที่คล้องลวดเขาไม่ได้คล้องลวดคล้องโซ่ไว้นะครับเรียกว่าล็อกปิดตายเลยนะฮะแต่รถเนี่ยมันกลับเข้าไปอยู่ในหน้าบ้านของยายจันครับ ทำให้เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้คนขับซาเล้งคนนั้นเนี่ยแปลกใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะ และหลังจากที่ซาเล้งคนนี้เนี่ยก็เห็นว่ารถเนี่ยอยู่ในบ้านของยายจันที่มันโดนล็อกด้วยลูกกุญแจแล้วเนี่ยก็เลยพยายามที่จะไปหาคนในหมู่บ้านนะครับว่าใครกันที่เป็นคนเอากุญแจเนี่ยไปล็อกก็เลยพยายามที่จะหาตัวคนที่เอากุญแจไปล็อกกันนะครับก็เดินหาหาหาไปฮะก็ไปถามคนนู้นคนนี้ครับจนในที่สุดเนี่ยก็เจอคนที่เป็นคนเอากุญแจเนี่ยไปล็อกบ้านยายจันจนได้นะครับก็เลยไปถามหาลูกกุญแจจากชายคนนั้นนะฮะเพื่อที่จะเอาไปไขเอารถซาเล้งของตัวเองเนี่ยออกมานะฮะซึ่งชายคนนั้นเนี่ยก็ได้ให้คำตอบว่า กุญแจ ผมไม่มีหรอก ผมเนี่ยได้เผาพร้อมกับศพยายจันไปแล้วซึ่งลูกกุญแจเนี่ยผมได้ใส่เข้าไปในโลงด้วยตอนที่เผาศพยายจันเนี่ย ซึ่งซาเล้งคนนั้นเนี่ยก็รู้สึกแบบ ตะลึงแล้วก็แปลกใจมากเลยนะครับว่าที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยซาเล้งเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในบ้านยายจันได้ยังไงนะฮะและหลังจากที่ซาเล้งคนนั้นเนี่ยได้รู้ความแบบนี้นะครับได้รู้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เลิกขี่ซาเล้งไปเลยครับ และเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้ผ่านไปนะครับจนเรื่องนี้เนี่ยมันก็ผ่านไปนานพอสมควรฮะมันก็ได้มีคนขับซาเล้งอีกคันหนึ่งครับซึ่งเป็นเพื่อนกับคนที่ขับซาเล้งคนที่แล้วเนี่ยก็ได้มาลองดีที่บ้านยายจันอีกฮะซึ่งการมาลองดีครั้งนี้เนี่ยก็จะหนักกว่าคนเก่านะครับคือในระหว่างที่ ซาเล้งคนนี้เนี่ยมาลองดีนะฮะในขณะที่ปั่นซาเล้งมาเพื่อที่จะมาลองของนะครับก็ได้ตะโกนด่าตลอดทางเลยฮะเรียกได้ว่าด่ายายจันตลอดทางเลยนะครับว่าโอ้อีแก่เฒ่าตายไปแล้วจะหวงสมบัติทำไมวะมึงเป็นใครว่าถึงกล้ามาหลอกเพื่อนกูให้หูบอดแล้วยังหลอกเพื่อนกูไม่พอยังเอารถเพื่อนกูไปอีกอะไรแบบนี้เนี่ยก็ท้ากันอย่างเงี้ยจนตลอดทางนะฮะก็ก่อนจะมาถึงบ้านยายจันเนี่ยไอ้ซาเล้งคนนี้เนี่ยก็ยังพูดอีกว่า วันนี้เนี่ย กูมาท้ามึงถึงที่แล้วแน่จริงเนี่ยมึงออกมาสู้กับกูหรือว่ากูจะตบมึงให้คว่ำเลยแล้วของบ้านมึงเนี่ยมีอะไรบ้างกูจะเอาไปขายให้หมดเลยมึงคอยดูดูดิว่ามึงจะกล้าทำอะไรกูหรือเปล่า ซาเล้งคนนี้เนี่ยก็บ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงหน้าบ้านยายจันฮะพอมาถึงหน้าบ้านยายจันเนี่ยก็ไม่รอช้าครับก็ปีนกำแพงเข้าไปนะปีนรั้วบ้านปีนกำแพงเข้าไปเพื่อที่จะไปขโมยของนะฮะก็เริ่มจากของเล็กๆน้อยๆก่อนเลยครับก็เริ่มจากมะม่วงบ้าง ผลไม้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็กวาดกวาดกวาดมาจน กวาดผลไม้หมดแล้วเนี่ยก็จะเอาของพวกของมีค่าแล้วก็เริ่มเก็บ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 ก็เก็บในขณะที่เก็บเนี่ยก็เก็บไปก็บ่นไปนะว่าไหนเหรอผีอีแกออกมาสิเว้ยไม่เห็นมีเลยอะไรแบบนี้เนี่ยก็พูดแบบนี้ไปก็เก็บเก็บเก็บจนรู้สึกว่าหนำใจละเก็บจนรู้สึกพอละก็เลยกำลังจะหันหลังกลับเพื่อที่จะกระโดดกำแพงแล้วก็ ปีนออกมาข้างนอกกันนะครับแต่ในขณะที่หันหลังออกมาแล้วก็กำลังจะปีนออกเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนเนี่ยยืนรดน้ำต้นไม้มาจากด้านหลังฮะและก็ได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งครับซึ่งเพลงนั้นเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับว่ามันเป็นเพลงอะไรแต่ว่าทำนองมันประมาณว่า วัดเอ๋ยวัดโบสถ์มีตาลตโนดอยู่7ต้นอะไรแบบนี้ทำประมาณทำนองนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จำเนื้อร้องไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ พอคนขับซาเล้งคนนั้นเนี่ยได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยหันกลับไปมองฮะก็ปรากฏว่าเป็นยายแก่ๆคนหนึ่งครับยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ฮะแล้วก็เอามือเนี่ยชี้หน้ามาทางคนขับซาเล้งคนนี้นะฮะ พอคนขับซาเล้งคนนี้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ shock อย่างรุนแรงเลยนะฮะและในขณะที่ปีนอยู่ข้างบนกำแพงเนี่ยพอ shock เสร็จแล้วเนี่ยก็ร่วงตุ๊บหล่นลงมาจากกำแพงเลยนะฮะพอหล่นมาจากกำแพงเนี่ยก็ไม่รีรอฮะรีบคว้าซาเล้งตัวเองได้เนี่ยก็ขี่ออกมาข้างนอกนะฮะแล้วก็ปากเนี่ยก็ตะโกนร้องโวยวายไปตลอดทางเลยนะครับว่าผีหลอกผีหลอกช่วยกูด้วยผีหลอกผีหลอกและในขณะที่ ร้องตะโกนโวยวายอยู่นั้นเนี่ยตาของซาเล้งคนนี้เนี่ยก็ได้เหลือบไปมองที่กระจกมองข้างหลังนะครับและก็ปรากฏว่าเห็นยายจันเนี่ยนั่งซ้อนท้ายซาเล้งของตัวเองอยู่นั่นเองฮะและในหน้าที่อยู่ในกระจกเนี่ยก็เป็นหน้ายายจันที่หัวเราะเยาะเย้ยแล้วก็พูดเสียงแหลมๆว่า จะตบกูเหรอ ตบสิตบกูเลยตบสิอยากตบไม่ใช่เหรอ ซึ่งชาวบ้านคนนี้เนี่ยก็สติแตกแล้วก็โอ้โหทิ้งรถซาเล้งแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะฮะจนรุ่งเช้าเนี่ยชาวบ้านคนนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปร้องเรียนกับทางผู้ใหญ่บ้านให้รื้อบ้านของยายจันทิ้งซะนะฮะ และหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้รับร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องบ้านของยายจันเนี่ยด้วยความที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นคนที่อยากได้บ้านของยายจันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเมื่อได้รู้ว่าชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย ทีนี้เนี่ยเข้าทางผู้ใหญ่บ้านเลยฮะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เลยวางแผนที่จะทุบบ้านของยายจันทิ้งนะฮะและพอจะวางแผนทุบทิ้งเนี่ยไม่ทุบเปล่าฮะได้ทำการวางแผนที่จะซื้อบ้านของยายจันต่ออีกด้วย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้เนี่ยมันดันไม่เป็นไปตามแผนของผู้ใหญ่บ้านที่วางเอาไว้นะครับเพราะว่าในขณะที่กำลังทุบบ้านของยายจันเนี่ย จู่ๆผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับครับ ชาวบ้านเนี่ยก็เลยพากันตามหาว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหายไปไหนนะฮะก็ไปดูที่บ้านยายจันนะไปหาในบริเวณบ้านเนี่ยก็ไม่เจอไปหาในหมู่บ้านก็ไม่เจอไปหาที่ไหนก็ไม่เจอจนตามหากันอยู่ได้เกือบเกือบเดือนครับประมาณ3สัปดาห์กว่าๆเกือบจะ4สัปดาห์ก็ไม่เจอผู้ใหญ่บ้านฮะแล้วมันก็เรื่องนี้มันก็ค่อยๆเงียบไปนะครับจนกำลังจะเกือบครบ1เดือนพอดีฮะมันมีผู้ชายคนหนึ่งครับในขณะที่วันนั้นเนี่ยเขากำลังเดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปทำงานนะครับก็ได้เดินผ่านหน้าบ้านของยายจันนะฮะแล้วก็บังเอิญได้มองเข้าไปในบ้านยายจันนะฮะและสิ่งที่เห็นเนี่ยก็ทำให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยถึงกับ shock แล้วก็ร้องโวยวายเลยนะครับเพราะว่าภาพที่ผู้ชายคนนั้นเห็นเนี่ยก็คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแขวนคอตายอยู่ที่หน้าบ้านของยายจันฮะซึ่งสภาพศพเนี่ยก็ขึ้นอืดเต็มที่เลยนะฮะตาเนี่ยถลนออกมาลิ้นจุกปากเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ได้พยายามที่จะหาว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหายไปไหนอยู่แล้วนะฮะแต่ก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอฮะบริเวณที่ผู้ใหญ่ผูกคอตายเนี่ยก็ได้หาแล้วนะครับแต่ก็หาไม่เจอฮะจนชาวบ้านเนี่ยก็พอได้รู้เรื่องนี้เนี่ยก็อยู่กันไม่เป็นสุขเลยนะครับแล้วก็ได้ถามสาเหตุที่เกี่ยวกับการตายของผู้ใหญ่บ้านนะฮะว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงและหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านไปเนี่ยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในซอยนั้นเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมาจากบ้านเวลาเกิน1ทุ่มเลยนะครับ เรียกได้ว่าเวลา6โมงเกือบเกือบทุ่มเนี่ยชาวบ้านทุกคนเนี่ยก็จะปิดบ้านปิดประตูปิดไฟนอนกันแล้วนะฮะเพราะเขายังเล่ากันมาต่ออีกว่าหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ไปผูกคอตายที่หน้าบ้านของยายจันแล้วเนี่ยเวลาประมาณหลังจากที่1ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยก็จะได้ยินเสียงยายจันเนี่ยมาเดินอยู่ในบริเวณหมู่บ้านนะฮะแล้วก็จะเคาะถามประตูบ้านทุกบ้านเลยนะครับว่า ใครกันมันช่างฟ้องช่างยุปากว่างนักใช่ไหมกูเนี่ยจะตัดลิ้นพวกมึงทิ้งซะ หลังจากเหตุการณ์นี้นะฮะยายจันเนี่ยก็เริ่มจะแก้แค้นพวกที่เอาเรื่องแกเนี่ยไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านนะฮะโดยเริ่มจากตัวแกนนำก่อนเลยนะครับคือแกนนำคนนี้เนี่ยแกชื่อว่าป้าแดงนะครับป้าแดงเนี่ยเป็นญาติห่างๆของผู้ใหญ่บ้านนะฮะซึ่งป้าแดงเนี่ยแกก็ได้รับข้อเสนอของผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า ถ้าป้าแดงเนี่ยไปยุยงให้คนในบ้านเนี่ยลงมติรื้อบ้านยายจันทิ้งได้เนี่ยป้าแดงเนี่ยจะได้รับส่วนแบ่งจำนวนมากเลยนะครับทำให้ป้าแดงเนี่ยแกเกิดความโลภฮะแล้วก็ไปเป่าหูชาวบ้านให้เชื่อคำพูดของแกนะครับและชาวบ้านเนี่ยก็ดันเชื่อซะด้วยฮะเรียกได้ว่าเชื่ออย่างง่ายดายเลยนะครับเพราะว่าใจนึงเนี่ยก็กลัวผียายจันอยู่แล้วนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยข่าวการตายของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็พากันคิดไปต่างๆนานานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผู้ใหญ่บ้านตายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะยายจันเนี่ยมาฆ่าผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า ซึ่งเมื่อป้าแดงเนี่ยแกรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตายอย่างปริศนาอยู่ที่หน้าบ้านยายจันเนี่ยป้าแดงเนี่ยแกก็ไม่กล้าที่จะออกมาจากบ้านมาพบปะผู้คนเลยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแกเนี่ยกลัวว่าผียายจันจะมาฆ่าหรือว่าแกเนี่ยอายชาวบ้านนั่นเองฮะซึ่งการที่แกหลบอยู่ในบ้านเนี่ยก็ไม่สามารถหนีผียายจันพ้นฮะซึ่งในคืนนึงเนี่ยผียายจันเนี่ยก็ได้ไปหาป้าแตงนะฮะไม่ใช่ป้าแตงป้าแดงนะฮะซึ่งพอไปหาป้าแดงเนี่ยก็ได้เคาะประตูเรียกป้าแดงนะครับว่า อีแดง มึงออกมาเลยก็เคาะประตูป้งป้งป้งอีแดงมึงออกมากูจะเอามึงไปอยู่กับไอ้ผู้ใหญ่มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คืนนั้นเนี่ยแกก็นอนสั่นอยู่ในบ้านด้วยความกลัวนะฮะพอรุ่งเช้าเนี่ยแกก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าให้กับชาวบ้านในบริเวณนั้นฟังนะฮะและหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นอะไรแปลกๆเกี่ยวกับตัวป้าแดงนะฮะซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยเนื้อตัวของป้าแดงเนี่ยก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าฮะและก็มีแผลเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดขึ้นตามแขนตามขาและเท่านั้นยังไม่พอนะครับแขนขาของป้าแดงเนี่ยยังบิดเบี้ยวผิดรูปอีกด้วยฮะแล้วเวลานั่งอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะชอบพูดกับใครก็ไม่รู้นะฮะเวลาพูดเนี่ยตาก็จะเหลือกไปมานะครับเหมือนกับว่ามองอะไรบางอย่างนะฮะและในเวลาไม่นานนะครับป้าแดงเนี่ยก็ได้กลายเป็นคนบ้าไปในที่สุดนะครับและหลังจากที่ป้าแดงเนี่ยแกกลายเป็นคนบ้าเนี่ยแกก็จะพูดถึงแต่ยายจันยายจันยายจันจนมีอยู่วันนึงเนี่ยป้าแดงเนี่ยอยู่ๆแกก็กรี๊ดดังขึ้นมาเลยนะฮะกรี๊ดแบบว่าโอ้โหเหมือนคนกลัวอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็วิ่งไปที่หน้าบ้านของยายจันฮะพอไปถึงหน้าบ้านยายจันเนี่ยก็ร้องไห้ฟูมฟายเลยนะฮะและพอร้องไห้เสร็จแล้วเนี่ยก็หันหน้ามาพูดกับบ้านยายจันนะครับว่า กูขอโทษ กูขอโทษ ปล่อยกูไปเถอะอย่ามาหักแขนหักขากูอีกเลยเดี๋ยวกูทำบุญไปให้กูขอโทษกูขอโทษซึ่งป้าแดงเนี่ยแกก็พูดประโยคนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนชาวบ้านเนี่ยเขาก็เอะใจนะว่าเฮ้ยใครมาส่งเสียงดังอะไรแบบนี้เนี่ยก็เลยเดินมาดูฮะก็เห็นป้าแดงเนี่ยแกก็พูดว่าไม่ไม่กูเจ็บหมดแล้วอย่าทำอะไรกูอีกเลยซึ่งป้าแดงเนี่ยแกก็ได้พูดแต่ประโยคนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนพอมีชาวบ้านเนี่ยมามุงดูเรื่อยๆนะฮะสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็เกิดขึ้นกับป้าแดงอีกครั้งหนึ่งฮะคือป้าแดงในขณะที่แกกำลังเพิ่นเว่นเวอร์พูดขอโทษขอโทษอยู่เนี่ยแกก็ได้เอามือของตัวเองเนี่ยดึงลิ้นของตัวเองออกมาฮะดึงแบบว่ายาวที่สุดเลยฮะดึงออกมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะดึงออกมาแบบสุดสุดลิ้นเลยอะแบบว่าดึงออกมาที่ทำให้ลิ้นมันยาวได้มากที่สุดนะฮะแล้วในขณะที่แกดึงลิ้นของตัวเองอยู่เนี่ยแกก็ได้พูดว่า โอ้ยโอ้ยปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูไปเถอะ และในขณะที่แกเนี่ยยังพูดไม่จบดีนะฮะแกก็ดึงลิ้นของตัวเองเนี่ยขาดเป็น2ท่อนแล้วก็ลิ้นเนี่ยก็ตกลงมากองอยู่บนพื้นเลยนะครับชาวบ้านที่เขาเห็นกันเนี่ยโหก็เกิดความสยดสยองไปอย่างมากนะฮะแต่ก็ไม่มีใครเนี่ยกล้าเข้าไปช่วยเลยสักคนเดียวนะครับซึ่งแกก็ได้แต่ยืนมองป้าแดงเนี่ย ดิ้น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 อยู่อย่างนั้นนะฮะจนป้าแดงเนี่ยแกดิ้นไปได้สักพักนึงเนี่ยแกก็ ค่อยๆสงบลงสงบลงจนในที่สุดเนี่ยป้าแดงเนี่ยก็ได้ตายไปในที่สุดนะครับส่วนคนที่เหลือที่ร่วมขบวนการเดียวกับป้าแดงเนี่ยบางคนเนี่ยก็ได้เป็นใบ้ไปโดยเฉยๆอย่างนั้นนะฮะโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะครับแต่บางคนเนี่ยก็ได้ไปผูกคอตายที่รั้วบ้านของยายจันนั่นเองครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดกับ EP นี้นะฮะที่มีชื่อว่าตำนานหลอนผียายจันครับผม เรียกได้ว่าตำนานผียายจันเนี่ยก็เป็นที่เล่าขานกันมาอย่างมากมายเลยนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับและเรื่องนี้เนี่ยมันยังให้ข้อคิดดีๆอยู่เรื่องนึงนะครับว่าสิ่งของไหนที่มันไม่ใช่ของเราเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปเอาของเขามานะครับแล้วก็ไม่สมควรที่จะไปพูดให้คนอื่นเนี่ยเห็นดีเห็นงามกับเราด้วยนะฮะในขณะที่คนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมากมายนะฮะแต่เราเนี่ยไปใช้คำพูดให้คนอื่นฟังว่าให้เห็นดีเห็นชอบกับเราแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอย่าไปทำอะไรแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปสำหรับ EP นี้นะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าจะให้ดีเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีผีไม่หลอกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ